สวัสดีครับทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับรายการ lankaboy ตอนนี้คือในช่วง Boy Review กันอีกแล้วนั่นเอง ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนต้องบอกงี้เลยนะครับว่าจะเป็นคลิปวิดีโอที่สุด exclusive เลยนะครับผมเพราะว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่ฉลองครบรอบ 70 ปีก็อตซิลล่านั่นเองนะครับผมก็ตั้งแต่ปี 1954 จนถึงตอนนี้นะครับผมปี 2024 แล้วเนาะก็ครบรอบ 70 ปีราชันสัตว์ประหลาดหรือว่าก็อตซิลล่าตัวละครที่เราชื่นชอบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมนะก็เนื่องในโอกาสพิเศษแบบนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับผมมาทำการรีวิวของเล่นในลายก็อตซิลล่าแล้วก็แน่นอนครับว่าจะพาทุกคนมารีวิวของเล่นในซีรีส์ของทาง Sh Monster Art นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นตัวละครอะไรไม่ได้เลยนะครับทุกคนนั่นก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้านี่เลยนะครับผมเป็นแตน นี่ก็คือจะเป็นทางด้านของ S.H.MonsterArts Godzilla 1954 นั่นเอง โอ้โห ต้องบอกเลยนะครับว่าครบรอบ 70 ปีกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใครที่สงสัยเนี่ยว่าทำไมต้นคลิปถึงไม่มี intro ใช่ไหมครับทุกคนก็ต้องบอกงี้นะครับว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยลิขสิทธิ์ของทางโตโฮเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับผมโดยเฉพาะเพลงของเจ้าเนี่ยนะครับ1954 นี่คือแรงมากๆเลยนะผมก็เลยไม่ได้ใส่คลิปวิดีโอที่เป็น intro มาในคลิปนี้นะครับยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็ใช่แล้วครับผมจริงๆแล้วเนี่ยผมก็เคยรีวิวเจ้า S.H.MonsterArts Godzilla 1954 ตัวนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเมื่อประมาณสัก 2 หรือ 3 ปีก่อนหน้านู้นเลยนะครับทุกคนนะแต่ว่าผมมองว่าคลิปวิดีโอนั้นเนี่ยผมรีวิวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมก็เลยจะมารีวิวให้ดูใหม่ในครั้งนี้นั่นเองนะครับผมนะ Godzilla 1954 นะครับผมนะขนาดเล็กๆกระทัดรัดประมาณนี้เลยนะซึ่งมาบอกงี้ด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย S.H.MonsterArts Godzilla 1954 เนี่ยมันก็ได้มีมาขายทั้งหมดถึง 3 ครั้งด้วยกันทีเดียวนะครับผมก็พูดง่ายๆคือเป็นการ resale หรือว่าการนำกลับมาขายใหม่นั่นเองนะครับโดยที่ว่าตัวนี้เนี่ยพิเศษมากๆเลยนะครับทุกคนก็คือจะเป็นทางด้านของตัวเวอร์ชั่นแรกนะครับทุกคนตัวนี้นะซึ่งตัวที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นทางด้านของตัวเวอร์ชันที่ 2 นั่นเองนะครับแล้วก็หลายๆคนนะครับน่าสงสัยใช่ไหมครับว่ามันแตกต่างกันยังไงใช่ไหมก็โดยรวมแล้วนะครับผมตัวโมเดลเนี่ยก็คือเป็นตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าจะแตกต่างที่หน้ากล่องนั่นเองซึ่งเวอร์ชันแรกนะครับทุกคนสังเกตได้เลยนะครับว่าจะเป็นทางด้านของโลโก้สีแดงแบบนี้นะครับแล้วก็เวอร์ชันที่2นะครับผมจะเป็นทางด้านของโลโก้สีน้ำเงินนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมจะมีเวอร์ชันที่ 3 แล้วจะเป็นทางด้านของโลโก้สีน้ำเงินนะครับแล้วก็จะมีเป็นตราแบนไดนัมโกะอยู่สักฝั่งหนึ่งตรงนี้เลยนะครับผมนะมีขายด้วยกันทั้งหมดถึง 3 ครั้งกันแล้วนะครับผมนะโอเคมาวันนี้ก็โอกาสพิเศษสุดๆเลยนะครับผม 70 ปีก็อตซิลล่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเจ้าตัวนี้กันนะครับผมว่าเจ้าตัวนี้มันจะสวยงามแค่ไหนกันเชียวนะครับผมสำหรับราชันสัตว์ประหลาดครบรอบ 70 ปีก็อตซิลล่านะครับทุกคนไปดูกันครับผม สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสาเร็วไคจูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเจ้า Godzilla 1954 หรือโชไดโกจินะครับผมก็คือเจ้า Godzilla ปู่ของเรานั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Godzilla ตัวนี้นะครับจะมีความสูงอยู่ที่ 50 เมตร ยาว 100 เมตร และหนักอยู่ที่ 20,000 เมตริกตัน ลักษณะเด่นของเจ้า Godzilla ตัวนี้นะครับผมก็คือจะเป็น Godzilla ที่มาในรูปแบบขาวดำนะครับเป็นฟิล์มขาวดำอยู่เลยนะครับในสมัยนั้นนะแล้วก็จะเป็น Godzilla ตัวแรกที่ปรากฏมาในโลกภาพยนตร์ด้วยนะครับนี่คุณปู่ของเรานั่นเองนะครับผมต้นฉบับต้นแบบเลยก็ว่าได้นะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับผมมาทำการรีวิวแกะกล่องกันต่อเลยนะครับผมสำหรับเจ้า S.H.MonsterArts Godzilla 1954 ตัวนี้นะครับผมก็อย่างแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันที่หน้ากล่องกันก่อนนะ ซึ่งหน้ากล่องตัวนี้นะครับผมก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมเป็น template เดิมของทาง sh monsterarts นะครับผมที่มาเป็นกล่องลักษณะประมาณนี้ แล้วก็สังเกตเลยนะครับว่าจุดเด่นของ sh monsterarts เนี่ยที่เป็น Godzilla ก็คือว่ามันจะมีเป็นเหมือนกับว่าเห็นตัวงานตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นเหมือนกับรอยเขี้ยวรอยอะไรเนี่ยไม่ใช่เขี้ยวสิรอยกรงเล็บตรงนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็เห็นไหมเราก็จะสามารถมองเห็นตัวงานข้างในแบบนี้ได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็หน้ากล่องตรงนี้นะครับผมก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้า Godzilla 1954 นะครับผมแล้วก็จะเขียนกำกับไว้ชัดเจนเลยนะครับผมตัวอักษรสีแดงว่า Godzilla นะครับผมนะนี่ 1954 นั่นเองแล้วก็จะเป็นทางด้านของแบนไดนะครับผมทามาชิเนชั่นนะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่ามีเป็นทางด้านของตรานะครับหรือว่าสติกเกอร์นะอันนี้ไม่ใช่สติกเกอร์นะเป็นเหมือนกับเขาพิมพ์มาติดเลยนะครับผมเป็นปี 2016 นั่นเองนะครับผมสติกเกอร์ก็อตซิลล่าสีทองในตำนานนะซึ่งก็ตัวงานตัวนี้นะครับผมก็ออกมาตั้งแต่ปี 2016 นั่นเองนะครับตามนี้เลยนะแล้วก็โอ้โหดูครับหน้ากล่องก็ถือว่าเล็กๆนะครับผมกระทัดรัดนะแล้วก็ข้างบนก็คือจะเป็นประมาณนี้นะครับผม Godzilla S.H.MonsterArts นะครับแล้วก็ฝั่งนี้นี่ก็จะมีตัวงานให้เห็นตรงนี้นะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งประมาณนี้นะครับผม Godzilla แล้วก็ข้างล่างครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นภาษาญี่ปุ่นนะแล้วก็ข้างหลังครับผมนี่โหก็จะบรรยายนะครับผมว่าตัวงานตัวนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างแล้วก็คือจะเป็นเหมือนกับประมาณว่ามีรูปตัวงานนะครับผมออกมาโชว์ให้ดูนะครับว่าสามารถจัดท่าแบบไหนบ้างอะไรนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ซึ่งมาทุกคนเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทำการแกะกล่องกันเลยโอเคครับผมแกะจากข้างบนแบบนี้นะครับแล้วก็นี่ตัวงานนะครับผมก็มาในกล่องแบบนี้เหมือนเดิมเลยนะครับผมเป็นถาดพลาสติกใสๆอย่างนี้ปึ๊บโอ้โห มาแล้วครับทุกคนแตนแตนก็อตซิลล่า 1954 นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมต้องบอกงี้นะครับว่าไม่มีใบคู่มือหรืออะไรแถมมาให้เลยนะครับผมมีแค่เฉพาะตัวงานเปล่าๆตัวนี้แค่นั้นเองนะครับผมนะมาแกะเลยครับผมจังหวะนี้และนี่นะครับทุกคนก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้าก็อตซิลล่า 1954 นั่นเองโอ้โหก็ต้องพูดตรงๆเลยนะครับว่าตัวงานเนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างที่จะเล็กมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ทุกคนเนี่ยทราบกันดีนะครับว่าในหนังเนี่ยก็คือก็อตซิลล่าจะเป็นทางด้านของสีขาวดำใช่ไหมแล้วก็เนี่ยตัวงานก็คือออกมาเป็นสีขาวดำเช่นเดียวกันนะครับผมก็อาจจะมืดๆหน่อยยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะนี่เลยครับผมก็อตซิลล่า 1954 นะครับผม S.H.MonsterArts นี่ดูดิเทียบกับมือผมนะครับผมก็ถือว่าขนาดเล็กมากๆเลยนะก็มาอย่างแรกเลยนะครับผมก็จะพาทุกคนมาดูกันที่รายละเอียดของตัวงานกันก่อนดีกว่านะครับผมนี่ครับผมคือหน้าตาของมันครับผมเป็นยังไงโอ้โห เป็นไงล่ะหน้าตาโคตรเท่เลยนะครับเนี่ยคือเหมือนในหนังเลยนะครับทุกคนนี่จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับหน้าตาของมันนี่ก็คือมันจะมีแบบเป็นทางด้านของผิวหนังนะครับผมที่เป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้แล้วก็มีโอ้โหด้วยเว้ยเฮ้ยนะครับแล้วก็คิ้วหนาๆแบบนี้เลยนะแล้วก็นี่คือรายละเอียดของตัวงานนะครับผม detail ต่างๆโอ้โคตรสวยนะครับผมโคตรดูดีเลยนะก็ตามสไตล์ของทาง sh monsterarts นั่นเองและนี่ก็คือจะเป็นทางด้านของครีบหลังเนาะนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมนะขานี่ดูดิขนาดเล็บยังเป็นสีดำเลยทุกคนนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ข้างล่างที่เท้าก็จะมีเขียนเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของหางนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้สั้นๆนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะ โหดูดิโคตรสวยทุกคนดูแบบชัดๆอีกรอบนึงนะครับนี่เป็นไง1954นะครับก็สามารถที่จะอ้าปากอย่างนี้ได้จุ๊บ ดูดิมีเขี้ยวด้วยทุกคนโคตรเท่เลยนะ ประมาณนี้นะครับผมซึ่งก็แน่นอนครับว่า sh monsterarts เนี่ยก็คือจะเป็นทางด้านของ Action Figure นะครับทุกคนโดยที่ว่าตัวงานตัวนี้เนี่ยก็สามารถดัดได้อิสระเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจัดท่าแบบไหนก็ตามใจชอบของคุณได้เลยนะครับผมเห็นไหมก็คือหางเนี่ยสามารถดัดได้นะครับผมแล้วก็คอนะครับสามารถหันซ้ายหันขวาได้หมดเลยนะครับผมอิสระในการที่จะจัดท่านั่นเองดูนี่แขนนะครับผมนะได้หมดเลยนะแล้วก็ขาปึ๊บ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 อย่างนี้นั่นเองนะครับไหนลองดูซิเอาท่าอะไรดีเนาะเอาเป็นท่าคำรามดีกว่านี่แบบหัวเชิดขึ้นฟ้าอย่างนี้นะครับแล้วก็อ้าปากนี่โหเป็นไงโคตรเท่เลยนะครับนี่โอ้ซึ่งตัวงานตัวนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าเป็นตัวงานที่ผมค่อนข้างที่ชื่นชอบมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในด้านของการออกแบบดีไซน์นะครับผมแล้วก็วัสดุรวมไปถึงการจัดท่าด้วยนั่นเองนะครับก็โอ้โหเป็นไงนี่ท่านี้ครับผมแต่ว่าก็แปลกๆว่ะเอาเป็นว่าไหนลองว่ายน้ำดูซิเป็นยังไงปึ๊บก็อตซิลล่าว่ายน้ำหน่อยเป็นยังไงดูซิปึ๊บนี่เฮ้ยว่ายน้ำได้อยู่ทุกคนดู <laughs> โอ้ไม่ได้ไม่ได้เอาปู่มาเล่นแบบนี้ไม่ได้นะครับผมครบรอบ70 ปีแล้วก็ขอท่าเท่ๆหน่อยก็แล้วกันนี่เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมฉลองครบรอบ70 ปีแล้วฉลองเย่นี่ประมาณนี้นะครับก็สามารถจัดท่าได้ตามใจชอบเลยนะครับเป็นประมาณนี้นะซึ่งก็ไหนๆก็แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทำการเปรียบเทียบเจ้าตัวงาน 1954 ตัวนี้เนี่ยกับตัวอื่นกันด้วยนะครับว่ามันจะมีขนาดแตกต่างกันแค่ไหนกันเชียวนะก็เริ่มต้นจากตัวแรกนะครับทุกคนจะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับผมนะ Godzilla 1964 นะครับผมนะเฮ้ยทำไมมันตัวเล็กจังวะผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไม 1964 เนี่ยถึงตัวเล็กมากๆเลยนะครับก็คือเนี่ยตัวแค่นี้เองนะครับอันนี้เป็น SH MonsterArts เหมือนกันนะนี่จะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ขนาดเทียบกันหน่อยปึ๊บยืนข้างกันเฮ้ยเล็กกว่าเฉยเลยนะครับผมงงมากนะแล้วก็ต่อไปครับผมไหนๆก็แล้วยุคโชวะนะครับผมก็คือจะเป็นทางด้านของ Godzilla 1972 นั่นเองโอ้โหเป็นไงนี่คือตัวใหญ่กว่าหน่อยนึงนะนี่ Godzilla ปะทะไกแกนนั่นเองนี่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ไหนๆก็แล้วนะครับผมยุคเฮเซอีกตัวหนึ่งมาครับผมแต่นั้นแตนโห 1994 นะครับผมนี่ก็มาเทียบขนาดให้ดูแบบคร่าวๆนะโอ้ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับทุกคนขาดไปไม่ได้เนี่ยก็คือจะเป็นทางด้านของ Godzilla Minus One นั่นเองนะครับตัวนี้งาน fake นะครับบอกก่อนนะเอามาเทียบขนาดให้ดูเฉยๆนะครับก็ถือว่าเฮ้ยก็พอๆกันนี่หว่าตัวดูดิปึ๊บเล่นด้วยกันได้นะแต่ว่า 1972 เนี่ยก็คือดูตัวใหญ่แปลกๆไงก็ไม่รู้นะ ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะยิงข้างหน้าหน่อยนะ 1954 นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับทุกคนขาดไปไม่ได้อีกตัวหนึ่งเลยนะครับทุกคนก็คือนี่ครับผม Godzilla 2024 นั่นเอง ตอนนี้ก็คือ Sh MonsterArts ออกของเล่นมาแล้วนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้มาก็เดี๋ยวเราดูในอนาคตก็แล้วกันนะครับผมค่อยพาทุกคนมารีวิวให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างสำหรับ S.H.MonsterArts Godzilla 2024 นะครับก็โอ้โหนี่ต้นฉบับนะครับ 1954 แล้วก็นี่ 2024 นะครับผมโอ้โหก็ถือได้ว่าเป็นตำนานกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับเจ้า Godzilla ตัวนี้เนี่ยนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับผมนะร่วมเขาเรียกว่าอะไรเดียเฉลิมฉลองไปพร้อมๆกันก็แล้วกันนะครับผมสำหรับการฉลองอันยิ่งใหญ่นะครับผมครบรอบ 70 ปี Godzilla 1954 นั่นเองซึ่งก็ตัวงานตัวนี้นะครับผมใครที่อยากจะได้เนี่ยก็ลองหาดูตามกลุ่มซื้อขายได้เลยนะครับผมนะราคาก็จริงๆไม่ได้แพงนะครับผมตัวนี้นะแต่ก็คือต้องบอกว่ามันไม่ค่อยมีคนมาปล่อยเท่าไหร่นะครับผมราคาอยู่ประมาณสักผมตีว่าเรทประมาณสัก 2,000 ก็แล้วกันนะครับผมตัวนี้นะก็เป็นหนึ่งตัวละครนะครับผมที่น่าสะสมอย่างมากเลยนะครับเพราะว่ามันก็คือจะเป็นทางด้านของ Godzilla ตัวแรกนั่นเองนะครับทุกคนนะก็ลองไปหาดูกันได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้คงจะมารีวิวเท่านี้แล้วแหละนะครับผมสำหรับเจ้า Godzilla 1954 ตัวนี้นะครับเฉลิมฉลองครบรอบ 70 ปีนั่นเองนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้จนจบนะครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ